มาครับเฉือนหัวน้ำกัน คั้น ดูความฉ่ำ นี่ นะครับดูความฉ่ำนะครับ ดูอันนี้ ดูดู คั้นน้ำผึ้งกันครับ ดูครับ ดูหัวนี้ ต้นเดียวกันนะครับต้นเดียวกันหมดเลย ก็จะคั้นรวมกันได้สามหัวเนี่ย นี่นะครับ น้ำผึ้ง ดูหัวล่างดีกว่า นี่ครับ ดูน้ำผึ้งนะ นี่ครับ น้ำทั้งนั้นครับ หยดลงมา แล้วก็มาหยดใส่ถังนี้ ครับ จากนั้นก็กรอกลงขวด เป็นใช้ได้ครับ อ่าโหลครับหลังจากที่ผมเฉือนหัวน้ำผ่าหัวน้ำให้ดูตอนนี้ก็หยดหมดแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ผ่านผ้าขาวบาง ไปหนึ่งรังแล้วอันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง ต้นสุดท้ายที่เอามานะครับสีก็จะเข้มกว่ากันสักหน่อย อันนี้คือในหัวน้ำนะครับเหลือหัวเดียวหัวใหญ่ นะครับผม ปิดฝารวงสวยงามนะครับ ก็หัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับหนา อ่าเดี๋ยวมาดูน้ำเดี๋ยวผมจะกรอกให้ดูนะครับอันนี้ก็ ใส่ขวดแก้ว ภายในพื้นที่นะครับผม งานอดิเรกนะครับ อืม ดูครับอันนี้กรอก ขั้นตอนสุดท้าย ก็เทจากถังลงเหยือก เหยือกนี้ก็จะได้ทีละประมาณสองขวดกว่าๆ อันนี้ไม่ได้เปิดใส่ถังกรอกนะครับ เพราะว่าทำไม่เยอะเหมือนช่วงเดือนห้านะครับเดือนห้ามันทำเยอะทิ้งไว้ แต่วิธีนี้จะเร็วหน่อยอ่ะพอนะครับ ให้ดู ดูสีของรังแรกนะครับหนึ่งสองสามก็จะได้ประมาณนี้นะคนละรังกันผมจะไม่รวมกันนะครับ เหลืองสายทองนะครับอ่อนอ่านี่กล้องซูมแล้ว ตัวนี้ก็จะออกรสประมาณหวานหอมละมุนนะครับน้ำผึ้งปลายฤดูร้อนนะครับผมปลายฤดูร้อน แล้วก็ อันนี้อีกรังหนึ่งนะครับเนี่ยชุดหนึ่ง สีจะเข้มกว่ากันนะครับเทียบกัน สีจะเข้มกว่า เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปหลบก่อน ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ชมสีนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงแต่จะเข้มกว่ากันสักหน่อยนะครับ อ่าประมาณนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้มันเพิ่งแก่ไงก็เกสร ไม่ค่อยมีไม่มีเลยดีกว่า อันนี้ก็จะอ่อนกว่ากันสักหน่อยนะครับแต่สีเข้มนะครับ ต้นยางแหละนะครับโอเคครับผม ก็ สำหรับชุดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคั้นแล้วนะครับผม ที่ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีครับ